สวัสดีครับนี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจวรปัฐนะครับหลังจากฟอร์มของบุรีรัมย์เนี่ยร้อนแรงมาอย่างต่อเนื่องแต่ว่าเราต้องตั้งข้อสังเกตเรื่องของโควต้าต่างชาติที่บุรีรัมย์เนี่ยมีนักเตะชั้นนำเข้ามาเปลี่ยนแปลงทีมตลอดเวลานะครับโดยทุกๆครั้งในฤดูกาลที่พวกเขาเนี่ยประสบความสำเร็จเนี่ยต่างชาติก็คือหัวหอกสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนทีมอยู่แล้วนะครับแต่ในซีซั่นนี้เนี่ยมันต้องมีคำถามเหมือนกันนะครับว่าการผลัดเปลี่ยน rotation ผู้เล่นของทางบุรีรัมย์ทำไมถึงมีความลงตัวและวิธีการมันเปลี่ยนแปลงไปยังไงเมื่อนักเตะคนนั้นคนนี้ลงมา คู่หนึ่งครับที่มีคนตั้งคำถามว่า ถ้าดูบูย่ามาโบลิงกิอาจจะไปซึ่งมันเกิดจะเป็นแบบนั้นนะครับแต่สุดท้ายทั้งสองคนครับจากที่ต้องเป็นคู่แข่งกันในตำแหน่งแดนหน้าคนจบสกอร์กลับกลายเป็นคู่หูกันในการเล่นเกมรุกซึ่งเราก็เห็นกันนะครับในเกมล่าสุดกับหนองบัวพิชยะหลายจังหวะสำคัญเนี่ยทั้งสองคนจะช่วยกันเล่นแล้วก็ประจำการในตำแหน่งที่จะต้องเข้ารอเพื่อรับบอลจากเพื่อนร่วมทีมและก็เป็นที่มาของการที่ช่วยให้ทั้งเกมรุกและก็เกมรับของทางบุรีรัมย์เนี่ยมีความ balance หรือว่าความสมดุลนะครับในคลิปนี้จะเล่าเรื่องของการใช้งาน ลอซาน่าดูบูย่ากับทางฝั่งของโจทานโบลิงกิว่าทำไมถึงกลายเป็นเคมีที่เข้ากันแล้วก็ลงตัวแล้วโบลิงกิปรับตัวเองยังไงจนทำให้เป็นที่ยอมรับภายในทีมของบุรีรัมย์แล้วด้วยฟอร์มของเขาด้วยนะครับผมว่าต่างชาติที่เป็นพวกแอฟริกันเนี่ยส่วนใหญ่สมัยก่อนที่เราเห็นภาพกันคือจะเล่นแต่เกมรุกเกมรับเนี่ยไม่ดีแต่ณวันนี้ที่เข้ามาด้วยคุณภาพครับของหลายๆคนทำให้เกมรับดูมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นและด้วยโครงสร้างร่างกายที่มีความสูงใหญ่มีความขยันเป็นทุนเดินอยู่แล้วแล้วก็แข็งแรงเจ็บค่อนข้างยากนี่อาจจะเป็น choice สำคัญนะครับในช่วงหลังที่นักเตะแอฟริกันกลับจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับฟุตบอลลีกในบ้านเราแต่ต้องเป็นแอฟริกันที่อยู่ในเวทีลีกของยุโรปและก็เป็นพวกที่มีคลาสไปฝังตัวอยู่ในบรรดาลีกใหญ่หรือว่าลีกรองของยุโรปแต่ไม่สามารถพิสูจน์ตัวเองได้ในตรงนั้นก่อนจะมาเล่นที่บ้านเรานะครับถ้าพร้อมแล้ว Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนในช่องทาง YouTube Think Curve คิดไซด์โค้ง Facebook กดไลค์กดแชร์ไม่เห็นคอนเทนต์ของเราชื่อเดียวกันแล้วก็ TikTok อีกหนึ่งช่องทางส่วนนี้นะครับ ติดตามได้เลยครับทางเว็บไซต์นะครับ thinkcurve.co ส่วนสินค้าของโกหมึกนะครับยังคงอยู่กับเราอยู่แล้วในทุกๆคลิปนะครับแล้วก็ทุกช่องทางในสื่อโซเชียลมีเดียของทางคิดไซด์โค้งสินค้าสแกน QR Code ตรงนี้นะครับก็ใครมียอดซื้อสูงสุดวันที่ 19 มีนาคมไปดูบอลคู่ระหว่าง BG ปทุมเปิดบ้านรับการมาเยือนของ Bangkok United ในช่วงสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ 16 มีนาคมเราตัดสินกันครับว่าใครจะเป็นแชมป์ในรอบบินนี้นะครับก็ซื้อสินค้าผ่านเข้ามาเลยในช่องทางของ QR Code จะได้ส่วนลด แน่นอนนะครับตรงนี้จะมีโปรโมชั่นบางทีมี1แถม1ซึ่งทำให้คุณได้สินค้ามากขึ้นและจ่ายในราคาเท่าเดิมแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาไปซื้อตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าร้านสะดวกซื้อเพราะว่ามันมีหลายรสชาติอยู่ในช่องทาง QR Code ให้ได้ซื้อกันส่วนใครอยากไปนะครับตรงนั้นสามารถซื้อได้เหมือนเดิมเลยนะครับใครใกล้ห้างก็ไปใครใกล้ 7-Eleven หรือว่าร้านสะดวกซื้อไปซื้อได้ก็สามารถเอายอดการซื้อเนี่ยมายืนยันในช่องทางนี้เหมือนกันและใครอยากชิมฟรีถามกันบ่อยนะครับก็สแกน QR Code เข้าไปในช่องทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับมีโอกาสรับ gift set แบบนี้เลยสัปดาห์ละ2เซตนะครับเข้าเรื่องกันก่อนบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดนะครับหลังจากที่ผมได้เท้าความไปแล้วก็บอกไปแล้วนะครับว่าการทำงานร่วมกันของทั้ง2คนไม่ว่าจะเป็นลอซาน่าดูบูย่าแล้วก็โจทานโบลิงกิเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับสำหรับโบลิงกินะครับเป็นนักเตะชาวเดียคองโกขณะที่ดูบูย่าเนี่ยก็เป็นนักเตะกินีนะครับพวกเขาคือเชื้อสายแอฟริกันซึ่งในความเข้าใจของแฟนบอลไทยที่มีต่อนักเตะแอฟริกันมักจะออกมาในรูปแบบของตัวที่มีความเร็วแข็งแรงมีลีลาในการเลี้ยงค่อนข้างดีเทคนิคส่วนตัว individual 1ต่อ1เนี่ยกินตัวสบายๆก็ถือเป็นจุดเด่นของนักเตะจากทวีปนี้อยู่แล้วนะครับแบบที่เราเคยพูดกันมาส่วนเรื่องของจุดด้อยก็มีนะครับเพราะว่าความเข้าใจในแท็กติกและการขาดสมาธิการควบคุมอารมณ์ก็จะเห็นกันบ่อยครั้งกับนักเตะที่มาจากทวีปนี้แต่ก็คงไม่ใช่ทุกคนนะครับแต่ส่วนใหญ่จากที่เราเห็นกันในยุคสมัยก่อนนะเรื่องนี้เนี่ยเราไม่ได้พูดถึงกันมาลอยๆนะครับเพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยอาร์แซน เวนเกอร์อดีตกุนซือของอาร์เซนอลก็ขึ้นชื่อเรื่องของการปั้นนักเตะจากกาลทวีปก็เคยพูดถึงเรื่องนี้บอกว่าชาวแอฟริกันเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นหรือว่าอารมณ์ร่วมกับเกมฟุตบอลของพวกเขาสูงมากพวกเขาจะมีความสุขที่เล่นฟุตบอลในสนามและมันคือสิ่งวิเศษแต่ว่าพวกเขาจะเป็นนักเตะระดับแถวหน้าได้เนี่ยต้องขัดเกลาเรื่องของแท็กติกความเข้าใจเกมและการมีสมาธิให้ครบ90 นาทีให้ได้ก่อนเวนเกอร์เนี่ยเคยพูดเอาไว้นะครับถึงจอร์จ เวอาร์และก็โคโลตูเร่สองนักเตะแอฟริกันที่เขาเนี่ยขัดเกลาจนกลายเป็นนักเตะแถวหน้าของโลกได้เหมือนกันจากคำพูดของเวนเกอร์ครับเราจะพบว่านักเตะที่เป็นแอฟริกันแท้เนี่ยก็พูดง่ายๆกันเลยว่าเกิดโตมีเชื้อชาติแบบ 100% นะครับไม่ได้ไปโตนอกทวีปที่อื่นหรือว่าประเทศอื่นเนี่ย ก็ต้องปรับตัวเรื่องของแท็กติกเป็นหลักอาจจะเป็นในเรื่องของการเรียนรู้ฟุตบอลให้ถูกวิธีตั้งแต่อายุยังน้อยรวมถึงการสอนในเชิงลึกในเรื่องของรายละเอียดกลยุทธ์การเล่นที่ทางแอฟริกันเนี่ยไม่ได้เข้มข้นเหมือนกับในยุโรปแน่นอนครับว่ามันไม่ใช่การเหมารวมและบอกว่านักเตะแอฟริกันเนี่ยจะไม่มีวันเข้าใจแท็กติกเพียงแต่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องไปอยู่กับคนที่สอนเป็นอยู่กับทีมที่มีวิธีการเล่นซึ่งชัดเจนและพวกเขาต้องมีต้นทุนซึ่งต้นทุนตรงนี้นะครับมันคือเซนส์ในการเล่นฟุตบอลซึ่งนี่แหละครับจะทำให้พวกเขาเนี่ยได้เรียนรู้และก็จดจำสิ่งต่างๆได้อย่างรวดเร็วคือหัวไว และถ้าเกิดนักเตะแอฟริกันคนไหนเนี่ยสามารถเรียนรู้เรื่องของแท็กติกและเข้าใจเกมได้เร็วพวกเขาก็จะกลายเป็นสุดยอดนักเตะทันทีเพราะว่าด้วยต้นทุนทางร่างกายศักยภาพมันดีอยู่แล้วนะครับเช่นจอร์จเวอาร์ซาเวลเอโต้หรือแม้แต่ดิดิเย่ ดร็อกบา กลับมาที่เรื่องของโบลิงกิและก็ดูบูย่ากันต่อครับทั้งสองคนเนี่ยมีเชื้อสายแอฟริกันแต่พวกเขาเนี่ยผ่านเวทียุโรปมาโชกโชนก่อนจะมาถึงการเป็นนักเตะของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโบลิงกิเนี่ยไปเล่นในยุโรปตั้งแต่ปี 2017 นะครับแล้วก็ผ่านเกมระดับลีกสูงสุดของเบลเยียมมาแล้วมากกว่า100 นัดแล้วก็ยังเล่นในลีกของตุรกีสวิตเซอร์แลนด์ก่อนจะย้ายมาค้าแข้งในไทยส่วนดูบูย่าก็ใช่ย่อยนะครับเกิดและโตในฝรั่งเศสผ่านระบบเยาวชนแถวหน้าอย่างแกงกองซึ่งเป็นอะคาเดมี่ที่สร้างนักเตะอย่างด็อกบาฟลองมาลูด้าหรือแม้แต่แวงซองกองเดล่าซึ่งนักเตะเหล่านี้ครับมีความเก่งกาจและก็มีชื่อเสียงในวันที่พวกเขาเนี่ยอยู่ในช่วงพีคของการค้าแข้งสิ่งที่ผมพยายามจะเล่าก็คือว่าพวกเขาเหล่านี้มีประสบการณ์ในยุโรปและไม่ใช่แค่ประสบการณ์ในระดับลีกประเทศเล็กๆดิวิชั่นล่างๆแต่พวกเขาเล่นใน tier ที่สูงดังนั้นสิ่งที่ทำให้ดูบูย่าและโบลิงกิดูจะแตกต่างกับนักเตะที่ import มาจากแอฟริกันคนอื่นๆก็คือพวกเขามีความเข้าใจเกมเหลือกินเหลือใช้ครับสำหรับการเล่นในไทยลีกโดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยวิธีการเล่นฟุตบอลแบบสมัยใหม่นะครับนั่นก็คือต้องเล่นทั้งรับแล้วก็รุกได้ต้องเล่นนะครับเสียบอลไปตรงไหนได้บอลไปตรงไหนซึ่งเรียกว่าการเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเปลี่ยนจากรุกเป็นรับที่ผมชอบพูดแบบว่า transition นี่คือสิ่งที่เป็นศาสตร์ฟุตบอลเป็น modern ฟุตบอลในยุคสมัยปัจจุบันที่กำลังทำกันอยู่และนักเตะพวกนี้ครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและก็ทำกันมาเป็น10 ปีจนช่ำชองการเล่นเกมรับเป็นขยันไล่บอลและยืนตำแหน่งได้คือกุญแจสำคัญมากที่ทำให้พวกเขาตอบโจทย์กับการเล่นให้กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในยุคของมาซาทาดะอิชิอิก็ถือว่าเป็นทีมที่ใช้นักเตะแต่ละคนอย่างเต็มที่วิ่งกันแบบลืมตายขึ้นลงตลอดทั้งเกมในแต่ละนัดนักเตะเหล่านี้นะครับแสดงให้เห็นศักยภาพออกมา ในระดับที่การตอบโจทย์ทั้งวิธีการเล่นเกมรุกและเกมรับเนี่ยน่าพอใจจนกุนซือญี่ปุ่นเนี่ยนะครับไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงใครเลยแต่กว่าทั้งสองคนจะมาถึงขนาดนี้จนลงตัวก็ต้องใช้เวลาสักพักนะครับเพราะเดิมทีต่างคนต่างเป็นกองหน้าธรรมชาติทั้งคู่จนกระทั่งอิชิเจอวิธีการในการใช้งานของพวกเขาพร้อมกันจนได้ครับว่ากันด้วยเรื่องของระบบการเล่นบุรีรัมย์กันก่อนแผนที่อิชิอิใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 4-2-3-1 โดยจะมีการปรับระบบมาเล่นในระบบเซนเตอร์3คนบ้างในระหว่างเกมบางนัดดังนั้นเท่ากับว่าพวกเขาจะมีกองหน้าตัวเป้าได้เพียงคนเดียวเท่านั้นและแน่นอนบุริกิกับดูบูย่าต้องแย่งตำแหน่งกันโดยตรงหากจะใช้งานเขาแบบตรงๆไม่พลิกแพลงอะไรแต่ปัญหาในช่วงเลกแรกก็มีนะครับคือทั้งคู่เนี่ยย้ายมาไม่พร้อมกันบุริกิมาก่อนนะครับจากนั้นดูบูย่าก็ย้ายมาสมทบอีกทีนึงซึ่งกว่าทั้งสองคนจะได้ออกสตาร์ทเล่นด้วยกันจริงๆเนี่ยนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรแต่อย่างกับเกมล่าสุดกับหนองบัวเนี่ยนะครับนอกจากตำแหน่งของทั้งสองคนที่หลายคนมองว่าทับกันแล้วใช้ร่วมกันไม่ได้ถ้าดูบูย่ามาโบลิกิต้องไปเนี่ยเราจะสังเกตได้ว่า สิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นจากตอนที่แฟรงค์คาสไตด้ายังอยู่ครับตอนนั้นเนี่ยนะครับแฟรงค์จับจองพื้นที่ตัวรุกฝั่งซ้ายของทีมซึ่งดูเหมือนว่าอิชิพยายามจะใช้แต่ก็เริ่มมองเห็นปัญหาบางอย่างในแท็กติกของเขานะครับก็เลยลองจับเอาโจทานโบลิงกิขยับมาเล่นตัวรุกฝั่งซ้ายแทนที่ของคาสไตด้าปัญหาของคาสไตด้านะครับก็คือเป็นนักเตะที่เล่นเกมรับอาจจะไม่ตอบโจทย์ตามแบบฉบับของแข้งอเมริกาใต้อยู่แล้วนะครับเขามีความเป็นศิลปินลูกหนังมี character เล่นแบบแสบๆกวนๆแล้วก็สร้างสีสันให้กับเกมได้โดยเฉพาะการเล่นเกมรุกการไปกับบอลด้วยตัวคนเดียวนะครับมีความเร็วสูงอยู่แล้วแต่เกมรับคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นตามที่บอกไปนะครับทำให้คาสไตด้าเนี่ยอาจจะไม่สามารถปรับวิธีการให้เข้ากับสไตล์ของอิชิอิที่อยากให้เป็นแน่นอนครับในช่วงเล็กแรกยิ่งผลงานของอิชิอิเนี่ยยังต้องการที่จะให้บุรีรัมย์เนี่ยนะครับเล่นแบบเน้นผลการแข่งขันไปด้วยเพราะว่าต้องชัวร์ในการที่จะได้แชมป์เพื่อที่จะเตรียมทีมไปเล่น AFC Champions League ให้เร็วที่สุดจนในที่สุดบุรีรัมย์ก็มาถึงโจทย์นั้นนะครับช่วงแรกฟุตบอลจะเป็นแนวโยนบอลซะมากกว่าและก็เน้นไปเก็บบอลให้ตัวรูปร่างสูงใหญ่เคลื่อนที่คอยแฝกซ้ายแฝกขวาแล้วก็รับบอลซึ่งแน่นอนนะครับสิ่งสำคัญที่มีคือเก็บบอลได้เสร็จปั๊บเนี่ยต้องสามารถที่จะเล่นร่วมกับเพื่อนได้ในการเล่นเป็นทีมและเกมรับเวลาเสียบอลต้องช่วยครับกลับมาในตำแหน่งให้เร็วที่สุดฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือจากฟอร์มก็ต้องวัดผลงานเมื่อคาสเตด้ายังอยู่ในคุณภาพของเกมรุกที่ไม่สามารถฝากความหวังไว้ได้ผมเชื่อว่าถ้าเกิดคาสเตด้าเนี่ยนะครับยิงมากกว่า3ลูกและ2แอสซิสต์ที่เขาทำจากการเล่น9นัดในศึกไทยลีกก่อนหน้านี้นะครับ ถ้าเขายิงได้มากกว่าจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงจุดนี้แต่พอเขาทำได้ไม่ตามเป้าหมายที่ถูกคาดการเอาไว้อิชิต้องเริ่มลองครับลองใช้ทั้งดูบูย่าและก็โบลิกิสลับกันในการลงเล่นบ้างช่วงแรกนะครับสำหรับดูบูย่าเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เห็นอะไรมากมายเพราะว่าเขาเองเนี่ยมาอยู่กับทีมนานแต่ห่างจากเกมฟุตบอลไปหลังจากที่ไปอยู่ในลีกจีนแล้วเนี่ยมีปัญหาเรื่องการค้างจ่ายเงินเดือนและเขาเองเนี่ยก็เรียกร้องความเป็นธรรมจนในที่สุดเนี่ยนะครับก็ได้รับเงินชดเชยมาอยู่กับบุรีรัมย์ในสภาพไม่มีครับก็ต้องพยายามเรียกความฟิตก่อนอย่างแรกสิ่งที่เคยทำได้มันไม่สามารถทำได้เหมือนเดิมเพราะร่างกายของเขาเนี่ยมันไม่ไปจนในที่สุดครับพอเริ่มดีขึ้นบุรีรัมย์ก็เริ่มจะปล่อยเขาลงมาเล่นในเกมและก็เริ่มเห็นว่าจังหวะในการผลิตสกอร์ของเขาเริ่มจะกลับมาคราวนี้ปัญหาเกิดเหมือนกันครับช่วงเวลาคาบเกี่ยวกันในช่วงที่แฟรงค์คาสไตด้าเนี่ยผลงานยังไม่ค่อยดีในการเล่นเกมรับและฟอร์มเกมรุกยังไม่ได้เปรี้ยงป้างโบลิกิเนี่ยนะครับก็ขาดความมั่นใจในการยิงประตูเหมือนกันเพราะฟอร์ม drop ไปค่อนข้างจะเยอะในจังหวะการจบสกอร์ในพื้นที่สุดท้ายจึงเกิดการสลับตำแหน่งครับเป็นการสลับตัวเพื่อหาทางรอดให้กับทีมและก็หาวิธีการใหม่ๆเพื่อได้ผลการแข่งขันในช่วงเวลาณขณะนั้นไปก่อนเป็นการแก้ปัญหา short term ในมุมมองของผมแต่ได้ผลที่ยอดเยี่ยมนะครับจนมาถึงณขนาดนี้ก็ว่ากันว่าทั้งสองคนเนี่ยนะครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและลงตัวทั้งที่จริงๆเนี่ยควรจะเป็นคู่แข่งในการแย่งตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแต่สุดท้ายครับสอดประสานกันได้อย่างลงตัวมีการสลับกันขึ้นไปเล่นในแดนหน้า เช่นถ้าเกิดบูลิงกิขึ้นไปด้านบนดูบูย่าก็จะออกด้านข้างมาคอยเก็บบอลช่วยจนหลังเกมเนี่ยอิชิก็ให้สัมภาษณ์ในเชิงที่บอกว่าทั้งคู่ยังมีดีมากกว่านี้อีกซึ่งหมายความว่าอิชิอาจจะเตรียมวิธีการเอาไว้แล้วการส่งโจทานโบลิงกิและลอสนาดูบูย่าลงไปอิชิบอกนะครับว่าอยากจะรอว่าทั้งสองคนเมื่อลงไปพร้อมกันแล้วเกมรุกจะเป็นยังไงแต่สุดท้ายก็มองว่ามันอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควรกับเป้าหมายที่คาดหวังเอาไว้ส่วนการหมุนเวียนนักเตะในเกมกับหนองบัวมันเหมือนการลองและเตรียมความพร้อมเพื่อที่จะก้าวเข้าสู่ช่วงที่มีเกมติดติดกันซึ่งมันเป็นการดูว่าตัวจริงตัวสำรองเมื่อมีการหมุนเวียนนักเตะแล้วจะทำยังไงให้ผลงานออกมาดีที่สุดการลองครั้งนี้อาจจะยังไม่เท่าที่อิชิคาดไว้ก็จริงนะครับจากบทสัมภาษณ์แต่มันคือการจุดประกายบางอย่างที่ลงตัวกับทีมเพราะว่าหลังจากที่อิชิเนี่ยลองใช้ทั้งโบลิงกิและก็ดูบูย่าลงเล่นร่วมกันแฟรงค์คาสเตด้าก็หลุดจากตัวจริงหลังจากนั้นนะครับส่วนที่โบลิงกิทำได้ดีกว่าคาสเตด้าคือเขาสามารถเล่นเกมรับได้ดีอย่างที่บอกไปแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเพราะว่ามันวัดจากสถิติได้ในช่วงเลกแรกที่คาสเตด้าลงสนามบุรีรัมย์เนี่ยเสียประตูไป8จาก15เกมในเลกแรกโดยเสียประตูไปทั้งหมด10ลูกดังนั้นเมื่อโบลิงกิลงมาเป็นตัวจริงเนี่ยไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะครับบุรีรัมย์เนี่ยไม่เสียประตูถึง10นัดจาก14เกมมันค่อนข้างชัดเจนว่าถ้าคุณต้องการแย่งบอลตั้งแต่หน้าปากประตูในการเล่นจังหวะ pressing ต่างๆหรือว่าการเล่นเกมรับแดนบนนักเตะอย่างโบลิงกิที่ขยันวิ่งแข็งแรงและเข้าใจเกมจะมีประโยชน์มากกว่าคาสเตด้าในฟุตบอลแดนสุดท้ายทันทีซึ่งจุดนี้ครับทำให้โบลิงกิสามารถแย่งตัวจริงของแฟรงค์ได้สำเร็จจนดาวเตะชาวโคลอมเบียต้องถูกยกเลิกสัญญาในช่วงตลาดเลก2ที่เพิ่งจะเริ่มขึ้นมาเนี่ยนะครับซึ่งนั่นถือเป็นการเปิดศักราชของคู่หูอย่างโบลิงกิและดูบูย่าในเลกที่2ที่ไม่ได้แกร่งเพียงแค่การเล่นเกมรับในแดนบนอีกแล้วแต่เกมรุกของทั้งคู่ก็เริ่มจะหาจังหวะเข้าขารู้ใจกันลงตัวมากยิ่งขึ้นเมื่อเป็นตัวรุกครับถ้าเล่นดีเฉพาะเกมรับมันคงไม่ถูกต้องนักซึ่งตัวของโบลิงกิและดูบูย่าก็เริ่มแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าเขาสามารถประสานงานกันได้อย่างลงตัวร่วมกับแฮร์ริสวูชคิชที่มาใหม่รวมถึงนักเตะอย่างสุภชัยใจเด็ดและศุภณัฏฐ์ เหมือนตาตั้งแต่เปิดเลข2มาและนับตั้งแต่การแข่งขันในช่วงที่ออกสตาร์ทมาเนี่ยนะครับในช่วงครึ่งทางหลังของไทยลีกบุรีรัมย์คือทีมที่สามารถยิงประตูได้มากสุดในลีก18ลูกจาก8นัดซึ่งคนยิงประตูไม่มีซ้ำหน้ากันเลยครับเพราะวิธีการเล่นของอิชิคือเมื่อได้บอลเล่นเกมรุกจะปรับมายืนในระบบกองหลัง 2-5-3 นะครับเพิ่มนักเตะขึ้นไปในพื้นที่สุดท้ายเพิ่มปริมาณผู้เล่นเกมรุกแล้วก็ไปขึงตรงกลางให้มากขึ้นด้วยและมีการเปลี่ยนแกนคือสวิตช์บอลข้ามฝั่งจากซ้ายไปขวาขวาไปซ้ายในสไตล์ side to side แล้วก็ถ่างเกมรับของคู่แข่งตลอดเวลานะครับให้โยกไปโยกมาตามถ้าคู่แข่งมีอาการยุบโยกตามจังหวะบอลของบุรีรัมย์ไม่ทันก็จะเป็นช่องทางให้ศุภณัฏฐ์ เหมือนตานะครับซึ่งจะเห็นส่วนใหญ่เลยจังหวะการบุกที่ไปกับบอลด้วยความเร็วเนี่ยจะเป็นศุภณัฏฐ์เพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเปลี่ยนแกนไปมา และศุภณัฏฐ์เนี่ยจะมีพื้นที่ในการเล่นเมื่อคู่แข่งเนี่ยไม่สามารถโลตามการจ่ายบอลในการเคลื่อนซ้ายขวาของบุรีรัมย์ได้นะครับจะเห็นแบบนี้บ่อยที่ปราสาทสายฟ้าจะได้ประตูในลักษณะแบบนี้นะครับซึ่งในเกมกับหนองบัวล่าสุดเนี่ยเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับวิธีการเล่นของบุรีรัมย์อาจจะไม่ได้ต่อบอลติ๊กต็อกอะไรมากมายแต่พอเน้นผลการแข่งขันจังหวะที่คู่แข่งเผลอแบบนี้บุรีรัมย์ทำได้บ่อยตัวของโบลิงกีนะครับแม้จะยิงไปแค่4ประตูแต่ถ้าเกิดนับจากโอกาสลงสนาม4เกมหลังสุดของเขาเขายิงได้3ลูกและทำอีก1แอสซิสต์ส่วนดูบูย่าไม่ต้องพูดถึงนะครับไม่ได้เล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าและมีตัวป้อนบอลเยอะๆเขาจะมีประโยชน์ทั้งในการพักบอลจบสกอร์และทำทางเปิดพื้นที่และเอาจริงนะครับหลายๆเกมอย่างตัวอย่างเกมล่าสุดที่บุรีรัมย์บุกชนะหนองบัวเนี่ยนะครับเอาตรงๆเลยคือฟุตบอลก็สูสีกันในหลายจังหวะนะครับแต่บุรีรัมย์เนี่ยพอเงียบๆแล้วมีพื้นที่เปิดนิดเดียวหรือว่าคู่แข่งเผลอเขาจะมาทันทีนะครับบอลถึงริมเส้นโบลิงกิดูบูย่ารวมถึงสุภชัยเนี่ยจะวิ่งเข้าตำแหน่งกันอย่างพร้อมเพรียงเลยเสา1เสา2ตรงกลางแล้วแต่จังหวะของแต่ละคนซึ่งสุดท้ายเนี่ยบอลก็จะไปถึงครับไม่ว่าจะพลาดเสาแรกยังมีเสา2หรือแม้แต่ถ้าเกิดพลาดเสา2ก็ยังมีคนคอยเก็บตกนะครับอยู่ที่ปีกอีกฝั่งหนึ่งวิธีการเล่นแบบนี้ถือเป็นลายเซ็นของบุรีรัมย์ในช่วงเลข2ครับเพราะว่ามีนักเตะในเขตโทษคู่แข่งเยอะมากแต่ละคนจะมีความเข้าใจในการยืนจังหวะเก็บ second ball หรือว่าจังหวะบอลเก็บตกแถว2อีกหนึ่งคนที่ทำได้ดีก็คือโกรันคาซิชที่เจ็บไปในช่วงนี้นะครับนี่ก็เป็นคนที่ไปอ่านจังหวะเก็บตกแถว2ได้ดีมากๆนะครับก็มีการสลับพื้นที่กันเล่นบ้างไม่ได้มีคนยืนกันตายตัวแต่ก็ไม่ถึงขนาดกับเสียเชฟในเกมการยืนนะครับเพราะทุกคนเนี่ยแทนตำแหน่งกันได้ตลอดจะได้เห็นนะครับว่าวิธีการแบบนี้เนี่ยมันดีในไทยลีกแต่ในระดับเอเชียจะเป็นยังไงแต่ณขณะนี้นะครับมันมีความลงตัวในตัวเลือกของผู้เล่นด้วยจึงทำให้วิธีการต่างๆที่บุรีรัมย์อยากจะลองเปลี่ยนมันเลยกลายเป็นถูกทางไปหมดทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยตัวหลักของเขาบางคนก็ยังเจ็บด้วยซ้ำไปจริงอยู่นะครับโบลิงกิและก็ดูบูย่าเนี่ยอาจจะไม่ใช่นักเตะที่เลี้ยงบอลเก่งรวดเร็วคล่องตัวเทคนิคแพรวๆเหมือนกับตัวบราซิลหรือว่าอเมริกาใต้แต่สิ่งที่แลกมาคือความแข็งแรงการมีสมาธิในการยืนตำแหน่งและพวกเขามีความเฉียบคมในแง่ของประสิทธิภาพแม้จะไม่ได้มีวิธีการเล่นที่สวยงามก็ตามนะครับใครจะไปเชื่อนะครับว่าโบลิงกิเนี่ยเกือบจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมเหมือนกันในช่วงตลาดซื้อขายก่อนที่เลข2จะเริ่มนะครับหลังจากที่เขาเนี่ยอาจจะปรับตัวเข้ากับเพื่อนร่วมทีมไม่ได้นะครับแล้วก็มีช่วงที่ฟอร์มตกลงไปแต่ที่สุดแล้วครับการมาของทางลอสดาดูบูย่าซึ่งคาดหมายกันว่าเมื่อดูบูย่าพร้อมโบลิงกิอาจจะไปเพราะการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นโควต้าต่างชาติของบุรีรัมย์เนี่ยยังไงซะก็ควรต้องเติมปีกที่มีตัวความเร็วสูงเข้ามา แต่ใครจะไปเชื่อครับว่าสุดท้ายมันจะกลายเป็นแฮร์ริสบูชคิดนะครับแล้วก็โบลิงกิยังคงอยู่และสิ่งที่เราได้เห็นครับก็ถือว่าเหนือไปกว่านั้นคือการที่โบลิงกิกับดูบูย่าไม่ได้ยืนหน้าคู่กันแบบตายตัวแต่มีคนใดคนหนึ่งฉีกมาคอยรับบอลนะครับและยังเล่นกองหน้าเพียงแค่ตัวเดียวแต่ประสิทธิภาพในการเล่นเกมรุกของบุรีรัมย์ก็ยังคงไปได้ เรื่อยๆเพราะฤดูกาลนี้บุรีรัมย์เนี่ยเสียบอลค่อนข้างยากนะครับไปสังเกตกันดูเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงเลข2เนี่ยการได้ตัวอย่างดิออนคูสมาเติมเต็มคือทุกอย่างเป็นจิ๊กซอว์ที่มันลงตัวและทำให้ทุกๆครั้งนะครับที่บุรีรัมย์ครองบอลอันนี้ก็แย่งยากและคู่แข่งบางทีมก็เลือกจะไม่แย่งหมดแล้วนั่นคือ1ประเด็น2คือพอเวลาบุรีรัมย์เสียบอลจากการที่ตัวเองอาจจะจ่ายพลาดหรือว่าโดนคู่แข่งตัดได้แย่งได้เนี่ยเขาจะเล่นเกม counter pressing ได้เร็วมาก counter pressing ก็คือจังหวะนะครับพอเสียบอลปุ๊บจะรุมแย่งทันทีบางทีเขาอาจจะไม่ได้รุมแย่งหรอกครับเขาก็ใช้ทุกคนเนี่ยเข้าไปกดดันแล้วก็พยายามไล่บอลไปตามพื้นที่ที่ตัวเองซ้อมไว้เพื่อจะตัดบอลแล้วก็เอาบอลกลับมา เกมกับหนองบัวล่าสุดเนี่ยเห็นชัดเลยนะครับว่าหนองบัวพยายามแล้วครับไม่ต่อบอลสู้กับบุรีรัมย์ใช้บอลยาวโยนขึ้นไปข้างบนแต่มันเก็บไม่ได้ครับพอเก็บไม่ได้เนี่ยกลายว่าทุกครั้งที่ทางฝั่งของหนองบัวได้บอลเนี่ยนะครับแทบจะไม่เกิน 2-3 วิเดี๋ยวเสียบอลอีกแล้วมีบางจังหวะทำได้ดีก็จริงแต่พอหนองบัวเริ่มเถียงได้บุรีรัมย์ก็รู้ว่าต้องทำยังไงก็คือเอาบอลกลับมาครองแล้วก็จ่ายไปจ่ายมาเพื่อทำให้คู่แข่งเนี่ยขาดความต่อเนื่องในการที่จะบุกและก็ต้องกลับมาเซตกันใหม่อีกทีหนึ่งนี่คือเรื่องราวที่น่าสนใจสำหรับดอสด้าดูบูย่าแล้วก็โจทานโบลิงกินะครับว่าทำไมทั้งสองคนเนี่ยถึงกลายเป็นตอบโจทย์วิธีการเล่นของทางบุรีรัมย์ณขณะนี้เราไม่รู้นะครับว่าจบซีซั่นจะมีการเปลี่ยนแปลงไปมากขนาดไหนแต่เชื่อนะครับด้วยสไตล์ของบุรีรัมย์นะครับถ้าคิดว่ามีอะไรที่ดีกว่าหรือลองแล้วไปหาสิ่งใหม่แล้วมันอาจจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆบุรีรัมย์จะทำมันอาจจะถูกหรือผิดก็ได้เพราะที่ผ่านมาก็เคยลองมาแล้วที่คิดว่ามันจะดีกว่าแล้วมันก็ผิดเป็นเรื่องปกติแต่เราสังเกตดูครับเวลาบุรีรัมย์เจอวิกฤตและปัญหาเนี่ยเขาจะแก้ปัญหาจากประสบการณ์และแก้ปัญหาจากการที่ทุกๆคนนะครับที่อยู่หน้างานเนี่ยเห็นปัญหาตรงกันและเห็นเหมือนกันจึงทำให้ช่วงที่บุรีรัมย์แย่ๆก่อนหน้านี้ 2-3 ฤดูกาลวันนี้กลับมาผมเชื่อว่าเขาจะลุกขึ้นมาแล้วอันตรายได้มากกว่านี้แต่เวทีในเอเชียนะครับจะเป็นบทเรียนสำคัญและทำให้บุรีรัมย์ได้รู้นะครับว่าสิ่งที่ทำมามันถูกต้องหรือเปล่ากับการแข่งขันในระดับสูงที่ในลีกตอนนี้อาจจะไร้คู่ต่อกรแต่ไปในเวทีเอเชียบุรีรัมย์จะได้รับรู้วิธีการที่แท้จริงในการที่จะรับมือกับคู่แข่งที่เหนือชั้นกว่าซะส่วนใหญ่หลังจากนี้ติดตามกันนะครับทั้งหมดนี้คุณคิดไซโค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้นะครับอุดหนุนสินค้าโกหมึกกันหน่อยในช่องทางนี้นะครับขอบคุณทุกยอดวิวที่ติดตามดูกันแล้วก็ขอบคุณทุกยอดการซื้อของโกหมึกด้วยนะครับสแกน QR Code มายอดซื้อสูงสุด 19 มีนาคมนี้ไปดูเกมใน Box VIP นะครับที่สนาม BG Stadium เปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับของทาง Bangkok BG เจอ Bangkok ในเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปลุ้นกันแฟนๆ BG แฟนๆ Bangkok แฟนทีมอื่นอยากดูบอลใน Box VIP สามารถนะติดตามกิจกรรมนี้ได้นะครับในช่องทางนี้เลยใครอยากชิมฟรีหรือว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ช่องทางนี้ครับเปิดโปรแกรม LINE สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับผ่านช่องทางของโกหมึกวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ